ยึดมั่นด้วยความเห็นผิด ทิฏฐิคือความเห็นผิด สักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดที่ยึดถือว่ากายนี้เป็นเรา ส่วนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นผิดที่ยึดถือทั้งกายนี้และสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวตน ซึ่งความเห็นผิดมีความหลากหลายเป็นสามอย่าง คือความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นผิดนั้น คือทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในการประพฤติปฏิบัติผิด คือศีลพตุปาทาน และความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน คืออัตวาทุปาทาน จากการสนทนาธรรมที่ราวินโฮม จังหวัดนครนายก สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในความเห็นมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นพูดถึงธรรมะอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ยึดมั่นก็คือทิฏฐิความเห็น เวลานี้ทุกคนมีมิจฉาทิฏฐิหรือเปล่า
ตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันก็ยังมีพืชเชื้อของความเห็นผิดอยู่ครับ
ค่ะ แต่พอได้ยินใครบอกว่าคนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยโกรธไหม ที่เขามาว่าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่เขาพูดความจริงหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้นะคะ มิจฉาคือผิด สัมมาคือถูก ความเห็นมีสองอย่างค่ะ ถูกกับผิด เพราะฉะนั้นความเห็นผิดคือไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังเป็นจริง ทุกคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีจริงๆ แต่ว่ามิจฉาทิฏฐินี่ค่ะก็มีหลายระดับ ระดับปกติธรรมดา เช่น เห็นว่าเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เที่ยง เพราะยังไม่มีการปรากฏการดับ หรือการเกิด การดับอะไรทั้งสิ้น จะไม่ให้มีการเห็นว่าสิ่งนั้นยังคงอยู่ได้อย่างไร ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะไปพอใจในอะไร แต่เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น จะให้พอใจสิ่งอื่นที่ไม่เกิดได้ไหม ไม่ได้ เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น ก็ต้องยินดีพอใจในสิ่งที่ปรากฏ เช่นเสียง ถ้าไม่มีเสียงเลยนะคะ จะไปชอบพอใจติดมั่นในเสียงอะไร ไม่มีอะไรจะให้ติดข้อง แต่เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเมื่อนั้นนะคะเพราะไม่รู้ความจริงก็พอใจทั้งได้ยินและเสียงทั้งเห็นและสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นนี่คือพระธรรมที่ทรงแสดงกับพวกที่ไปฟังธรรมที่พระวิหารต่างๆคือพูดถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ให้มีความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะต้องต่างกับคำของคนอื่นทรงแสดงธรรมะเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังมีจริงๆเพราะฉะนั้นพระธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงไม่มีอะไรเกิดดับเลยที่นี่เกิดก็ไม่เกิดดับก็ไม่ดับใช่ไหมคะเห็นเป็นใครก็เห็นเป็นคนนั้นไปตลอดเรื่อยๆสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏก็ยึดถือว่าเป็นสิ่งนั้นก็เป็นอัตตานุทิฏฐิเห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ก็ยังมีเห็นว่าเป็นเราคือสักกายทิฏฐิ นี่ต้องเข้าใจความต่างกันนะคะ อัตตานุทิฏฐิอัตตาคือสิ่งหนึ่งสิ่งใด เห็นว่าเป็นดอกไม้เห็นว่าเป็นโต๊ะเห็นว่าเป็นคนอันนี้คือสักกายทิฏฐิไม่เห็นการเกิดดับของเห็นของได้ยินของสิ่งที่ปรากฏทางตาเพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดาที่สัตว์โลกมีความเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นอัตตาคือสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งหมดต่างกับเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นจึงมีสักกายทิฏฐิแม้ว่าเป็นอัตตาเหมือนกันนี่ก็เป็นคนนี่ก็เป็นแขนขามือเท้าแต่นี่เป็นเราเป็นของเราด้วยเพราะฉะนั้นอัตตานุทิฏฐินั่นเองเมื่อยึดถือว่าเป็นตัวตนของเราก็เป็นสักกายทิฏฐิ แต่ว่าเมื่อมีเราแล้วความเห็นเพิ่มขึ้น รักตัวเองมากไหม หาทางทุกทางที่จะให้ตัวเองเป็นที่พอใจยิ่งขึ้น บางคนก็ไปหาหมอดู ดูอะไรคะดูเรื่องใคร เรื่องตัวเองหรือจะไปไหนก็ตามแต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่พ้นจากความรักตัวอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่เท่ากับการที่หลงงมงาย ไหว้ปลาไหลต้นกล้วยอาบน้ำในแม่น้ำคงคา ในยุคนั้น คิดว่าจะชำระบาปได้ รถสีขาวก็บอกว่ารถคันนี้สีดำ รถสีเขียวก็บอกรถคันนี้สีขาว
จริงๆแล้วคำว่าอัตตานุทิฏฐิก็ครอบคลุมหมดแล้วทั้งภายในภายนอกเนี่ยแต่ท่านแสดงสักกายทิฏฐิใกล้ชิดมาอีกเพื่อเกื้อกูลอย่างไรครับท่านอาจารย์
ตามความเป็นจริงนะคะก็คือว่าติดข้องในอะไรมากที่สุด
ที่เกี่ยวกับตัวเรา
แน่นอนค่ะคุณอนบอาจจะให้เสื้อผ้าใครก็ได้ แต่เอาหูไปให้ใครเอาตาไปให้ใครเอาไหม
ถ้าเป็นส่วนที่เป็นของตัวเราเราก็จะห่วงมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีสักกายทิฏฐิ จากอัตตานุทิฏฐิแต่ความจริงก็คืออัตตานุทิฏฐินั่นแหละแต่แสดงตรงตามความเป็นจริงว่าอัตตานุทิฏฐิทั้งหลายก็ไม่รักเท่าตัวเองจึงใช้คำว่าสักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้นต้องทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ใครไปทำอะไร แต่สิ่งที่มีอยู่แล้วไม่เข้าใจ ไม่เห็นถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ให้รู้ตามความเป็นจริง คือทำอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้น เพราะมีปัจจัยแล้วเกิดแล้วทั้งนั้น ไม่ว่ากำลังคิดนะคะ คิดอย่างนี้ก็ต้องมีปัจจัยที่ทำให้ความคิดนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างหมดค่ะ ที่มีจริงๆก็คือว่าเกิดแล้ว จึงมี แต่สิ่งที่ยังไม่เกิดต้องเกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เพราะใครคนใดคนหนึ่งไปทำให้เกิดขึ้น
ทรงพระมหากรุณาธิคุณจำแนกทิฏฐิเป็นอุปาทานสามอย่างเพื่อที่จะให้สัตว์โลกได้มีความเข้าใจที่ละเอียดขึ้นอย่างไรครับท่านอาจารย์เพราะเพียงแค่ทิฏฐิก็น่าจะครอบคลุมหมดแล้วทิฏฐุปาทานอย่างเดียว
ค่ะ เริ่มจากอัตวาทุปาทาน เมื่อเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่เห็นการเกิดดับ เพราะสภาพธรรมะเกิดดับอย่างเร็ว และไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นจึงปรากฏเหมือนพร้อมกันกับนิมิต นิมิตตะที่นี่หมายความถึงรูปร่างสันฐาน เมื่อเป็นนิมิตสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็มีความติดข้องในสิ่งนั้น จึงทำให้เข้าใจว่ามีสิ่งหนึ่งคืออัตตา และถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเราก็ใช้คำว่าสักกายะ เข้าใจแล้วนะคะ อัตตานุทิฏฐิกับสักกายทิฏฐิ เพราะรักตัว หาทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัว รดน้ำมนต์ทำไม ก็เพื่อตัว รดแล้วทำชั่ว มีประโยชน์ไหม จะเข้าใจว่าน้ำมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์หรือ แต่ที่ศักดิ์สิทธิ์คือคำสอน เรื่องสิ่งที่มีจริง ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นจากความรักตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดศีลัพพตปรามาสะและยึดมั่นว่าต้องทำอย่างนั้นจริงๆ ก็เป็นอุปาทาน ก็เป็นศีลัพพตุปาทานนะคะ ศีลัพพตะกับอุปาทาน รวมเป็นศีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในสิ่งซึ่งไม่ใช่มงคลว่าเป็นมงคล และก็ถึงทิฏฐุปาทานนี่ก็เป็นความเชื่อของคนในโลก ซึ่งมีความเชื่อต่างๆกัน ในคำสอนต่างๆกัน เชื่อเจ้ากรรมนายเวรไหมคะ เพราะฉะนั้นความเห็นผิดความเชื่อผิดๆทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นทิฏฐุปาทาน ถ้าไม่ละความเห็นผิดนั้นยึดมั่น เพราะฉะนั้นบางคนก็มีการนับถือศาสนาต่างๆกันไป แต่ถึงอย่างนั้นบางคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ แต่ถ้าคนที่เปลี่ยนไม่ได้ก็คือทิฏฐุปาทาน ยึดมั่นในความเห็นนั้น แต่เพราะไม่มีการยึดมั่นจึงเปลี่ยนจากความคิดซึ่งเชื่อในสิ่งซึ่งไม่เป็นเหตุผลนะคะ แล้วก็ได้เข้าใจในสิ่งที่เป็นเหตุผล
ไม่รู้จึงมีทิฏฐิ ที่ผิด ปิดบังมืดมิดหลอกลวงลึกจนเชยชิน คำชมคำหวานทุกวันได้ยิน เยื่อใยทวินไม่สิ้นโลภะผูกพัน